โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
เราให้โอกาสมันแล้วค่ะ นะ เราเงียบมาแล้วค่ะ นะ เราเงียบแล้วค่ะ
เหรอคะ เงียบจริงเหรอคะ
นี่หลายๆ เลย มึงจ่ายกูมาเลย 60,000 นั่นน่ะนะ มึงจ่ายกูมาเลย
อันนี้ละมึงเงียบ โอ้ย อะไรที่ตัวเองได้เปรียบนะ โอ้ย ออกมาพูดจังเลยเนาะ อะไรที่ตัวเองได้เปรียบนะพี่น้อง FC จะออกมาพูดทีนี้นะครับ แล้วมันเป็นจริงอย่างที่มึงพูดไหมล่ะ นะครับ มึงไม่เคยพูดถึงมันเหรอ มึงไม่เคยแซะมันเหรอ ฮะ ก็แซะอยู่ตลอดไงครับ ศาลบอกว่ายังไง อย่าไปพาดพิงถึงกัน ใช่ไหมล่ะ บักไหลเป็นที่ระบายมึงใช่ไหม นะครับ ใครเป็นคนไกล่เกลี่ย ไม่ใช่มึงเหรอ นะครับ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ มันเป็นจริงอย่างที่มึงพูดไหม ว่ามึงไม่ได้แซะมัน มึงอยู่เงียบๆ แล้ว มึงเงียบจริงไหมทีนี้ ไม่ได้เงียบนะครับ พี่น้อง FC ก็มันเป็นแบบนั้นไง จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ ปากมึงก็ไม่ธรรมดา นะครับ มันเป็นแบบนั้นมันก็สมควรแล้วเขามาตอบโต้นะครับ มึงอย่ามาพูดดีเลย มึงเป็นคนไกล่เกลี่ยด้วยซ้ำจริงหรือเปล่า นะ กับทนายของมึง นี่แหละครับ ความจริงมันเปิดเผย ความจริงมันกระจ่างแล้ว เพราะต้องการเงินจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อันนี้กูก็ไม่รู้หรอก เอาดันๆ 400 ไลค์นะครับ อย่าพูดดีเข้าตัว อย่าเอาชั่วให้คนอื่นนะครับ โอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์นะ โอ้ เอาแล้วออกมาพูดทีนี้นะครับ
นี่หลายๆ มึงจ่ายกูมาเลยนะ มาจ่ายค่ากระเบื้องให้กูเลย รวมค่าชงค่าจ้างน่าจะประมาณ 60,000 ค่ะ
โอ้ย ในนิทานนี่แต่แม่นคักเนาะมึงเนาะ บักไหลมึงก็เก็บคลิปนี้ แล้วบอกว่าอยู่ใครอยู่มัน มึงจะมาพูดทำไม นะ จริงหรือเปล่า กับเรื่องเงิน 60,000 70,000 นะนี่ ไม่ไปแซะมัน มันจะออกมาพูดเหรอ ไม่ นะครับ มันเป็นแบบนั้น มึงก็ไม่ใช่ย่อยทีนี้นะครับ อย่ามาพูดดีเข้าตัวเลย ใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เอาดันๆ 400 ไลค์นะ เอาจะมีใครล่ะ พี่ลำดวน พี่น้องที่ไหนล่ะ ใครจะไปเอา ชาวบงชาวบ้าน เพราะตัวเองโดน เขาร้องมึงไง เขาร้องมึง มึงจะเอาชาวบ้านไปเกี่ยวทำไม เจ้าหน้าที่ลงมานะครับ เขาร้องมึง เขาก็มาตรวจสอบที่บ้านมึง บ้านคนอื่นเขาจะไปตรวจทำไม ไม่มีคนร้องเรียนไป มึงก็ร้องเรียนเข้าไปสิ มึงจะเอาบ้านหลังไหน มึงก็ร้องเข้าไป เข้าใจไหม อย่างที่กูพูดนี่นะ เขามาเคส by เคส เข้าใจไหม นะครับ แล้ววิ่งแจ้นจนหน่อสั่นทีนี้นะครับ ไปหาหน่วยงานนั้น ไปหาคนนั้น ไปหาคนนี้ เป็นยังไงล่ะ ไปหาในอำเภอวันนี้ ฮะ จะให้ชาวบ้านรวมตัวกัน โอ้ย ตายแล้ว จะให้ชาวบ้านรวมตัวกัน โอ้ย ตายนะ ก็จะไปรวมตัวกันเรื่องอะไร เขาจะไปหาทำไมศูนย์ดำรงธรรม ฮะ เพราะเขาไม่ได้มีอะไร เขาไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไร เขาจะไปทำไม นะ ถ้ามึงมีความเดือดร้อนมึงก็ไป ใช่ไหมล่ะ จะเอาชาวบ้านไปเดือดร้อนด้วยทำไม เอาจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC คุณทองใบสวัสดีครับ คุณศรีลา คุณเฉลิมสวัสดีครับ รวมตัวขับไล่มันหนี <laughs> ใช่ไหมพี่คำใหม่ เขาไม่ได้เดือดร้อนเขาจะไปทำไม มึงเป็นคนโดนร้องเรียนนะครับ จะวิ่งเต้นไปทำไม ไม่มีใครช่วยได้หรอกครับ กฎหมายก็คือกฎหมายนะครับ เขาจะออกมาทำไมกฎหมายนะครับ แล้วทำไมมึงไม่อยู่ วันที่เจ้าหน้าที่ลง มึงก็รู้ทั้งรู้นะครับ อันนี้แหละครับ มหกรรมในการตอแหลจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ในนิทานเรื่องนี้นะครับ FC เขาไม่ได้โง่นะครับ อันนี้เหรอ มึงพูดว่ามึงไม่ได้แซะบักไหล
นี่ไหล ไหล เอาเงินมาให้กูเลย 50,000 นะ กูจะไปซื้อกระเบื้องนะ เออ กูได้กับมึงแน่นอน
อ้าว ทีนี้ใครจะไม่โมโหใช่ไหมล่ะ ศาลบอกว่ายังไง ใครเป็นคนไกล่เกลี่ย มึงเป็นคนไกล่เกลี่ยจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ มึงเป็นคนพูดกับทนายมึงจริงหรือเปล่าอีเวร นะ จริงหรือเปล่า ในนิทานเรื่องนี้น่ะนะ นี่แหละครับ ความจริงมันเปิดเผย ความจริงมันปรากฏแล้ว แล้วทำไมถึงรอถึงธันวา เพราะรออะไรครับ รอคำตัดสินของศาลอุทธรณ์จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ มึงมาตอบสังคม มาตอบ FC สิ มันพูดจริงหรือเปล่านะครับ ในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้นะครับ ย้ำนะครับ นิทานนะครับ ในเรื่องนี้ มหกรรมในการตอแหลนะครับ หลอกลวง FC FC ก็หน้าโง่ ออกมาพูดว่าอะไร โอ้ย ทำตัวเองเป็นคนดี ทำตัวเองเป็นแม่พระ ที่ไหนได้ครับพี่น้อง FC โอ้ย อยากได้เงินเขา นะครับ ไม่ใช่ฝ่ายจำเลยนะ ไปร้องขอ ไม่ใช่ ฝ่ายโจทก์ซะเองทีนี้ <laughs> ไปขอไกล่เกลี่ยอยากได้เงินบักไหล จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อายหมาไหม นี่แหละครับ ความจริงมันเป็นแบบนี้ มึงพูดความจริงสิ มึงอยากถอนฟ้อง มึงอยากถอนคดงคดี มึงไม่อยากถอนก็เรื่องของมึงนะ มึงอยากดำเนินคดีต่อ มันก็เรื่องมึง อย่ามาพูดเลยว่าสงสาร มีความเมตตาปราณีมัน
นี่นะคะ กูจะบอกทนายกูว่าไม่ต้องถอนฟ้องให้มัน ไม่ต้องถอนคดีให้มันหรอก เอามันเลย
เอาสินะ เออ เอาเลย ไม่ต้องมีความเมตตาปราณี มึงจะทำตัวเป็นแม่พระเลย โอ้ย แต่แม่นคักเนาะมึงเนาะ แต่แม่นบ่อายเนาะปากเนาะ <laughs> อายหมาไหมครับ ไม่มีอายหรอกครับ หน้าหนาหน้าไม่อายครับ รุ่นนี้ เป็นฝ่ายโจทก์ด้วยซ้ำ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ เท่าที่กูวิเคราะห์มานี้ เพราะมึงรอคดีที่อะไร รออุทธรณ์ รออุทธรณ์ของบักไหลจริงหรือเปล่า ใช่ไหม นะครับ มันอุทธรณ์ต่อก็ต้องรอ ถ้าบักไหลชนะทีนี้ จบ ใช่ไหมล่ะ แล้วมึงก็ไม่ได้สักแดงทีนี้ เห็นไหมครับ ใครเป็นคนไกล่เกลี่ยกันนี่ ใครเป็นคนเกลี่ย อยากได้เงินมึงขอ 60,000 จริงหรือเปล่า โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะครับเนาะ โอ้ คอยดู คอยดูมุดหี คอยดูมุดหีไปคุยกับ <laughs> ท่านรอ ไปคุยกับท่าน รว. โอ้ย ใช่ไหมพี่ลำดวน เอาไปเชื่อมุดหีนี่ <laughs> โอ้ย ขนาดตัวมันยังเอาไม่รอดนะครับ ไปดูอะไรเนี่ย คดีป่าสงวนมันรอดไหมครับ ผิดก็คือผิด มึงเอาใครมา มึงเอามูลนิธิอะไรมา มันรอดไหม กูถามหน่อยสิ มุดหี เออ นะครับ นี่นะครับ ผมก็อยากช่วยอยู่แต่ครับ รถผมเสียนะครับนะ ก็ต้องซ่อมเครื่องใหม่นะครับ โอ้ย หมดเป็นครึ่งแสนเลยนะครับนะ ถ้าผมมีรถนะครับ ผมพาไปแน่นอนครับ ทำไมถึงไปอ้างเรื่องรถล่ะครับทีนี้ ไปอ้างทำไมเรื่องรถว่ารถทรงรถเสีย โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> ประวาส สวัสดีครับนะ อะไรนี่ อ๋อ นะครับนะ ว้าย นะครับ พี่น้อง FC เอ้า เขาก็เว้าตามเรื่องตามราวมันเนาะ เขาก็อยู่ท่าเพิ่นแม่นบ่ล่ะ เจ้าหน้าที่ลงมาบ่แม่นหนีเขา เออ เขาจะต่อเรื่องบ้านได้ทีนี้นะครับนะ เขากัดไม่ปล่อยครับพี่น้อง FC ยิ่งดิ้นทีนี้ยิ่งสติแตก ฮะ เออ บ้านนะครับ บ้านที่มันอยู่ปัจจุบันนี้ บ้านที่รีโนวงโนเวทมาซื้อมาเท่าไหร่ ราคา 90,000 ที่ดินแปลงนั้นไม่ใช่สมบัติของตาของยายนะครับ มึงซื้อมา 90,000 มึงเป็นคนพูดกับกูเอง